สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน จิ๊บ วสุจ๊ะจ๋าหลังวิวาห์ถูกตั้งค่าหัวทายาทคนแรก7หลัก ก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าเป็นการสมรสที่ชื่นมื่นและสุดว้าวไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับคู่รักต่างวัยที่มีอายุห่างกันถึง 16 ปีอย่างนักแสดงสาวจ๊ะจ๋า พริมรตา เดชอุดม และแฟนหนุ่มรุ่นพี่จิ๊บวสุสิงห์แสงแก้ว หลังจากที่เหตุการณ์ปัจจุบันมากระทบแพลนวิวาห์จนทำให้ต้องเลื่อนแล้วเลื่อนอีกกว่า 2 ปี และหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ฤกษ์งามยามดีจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์และจดทะเบียนสมรสสุดเรียบหรูบนเครื่องบินส่วนตัวและเริ่มใช้ชีวิตสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายอย่างชื่นมื่นแล้ว ซึ่งเมื่อ 14 กุมภาพันธ์ 2022 เจ้าบ่าวอย่างจิ๊บวสุก็ได้เปิดภาพวันสำคัญในการเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ระหว่างเจ้าตัวและจ๊ะจ๋า พริมรตา ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นฉากๆพร้อมกับแนบแคปชั่นว่า The new life chapter is open and the new journey has just begun as we now are Mr. and Mrs. แสงสิงแก้ว Welcome to our world darling ทั้งนี้เรื่องการมีทายาทสาวจ๊ะจ๋าเองได้เปิดใจว่านี่ตั้งค่าหัวเลยนะแม่พี่จิ๊บบอกว่าถ้ามีบุตรจะจ่ายเท่านี้พอคุณแม่จ๊ะจ๋าทราบว่าทางคุณแม่พี่จิ๊บจะให้เท่านี้คุณแม่จ๋าเลยบอกว่าสมทบทุนเพิ่มให้อีกตั้งกันไว้7หลักเลยค่ะคุณยายเป็นคนจีนชอบทองเลยบอกว่าทองที่มีทั้งหมดจะยกให้หมดเลยแต่ยังไม่เห็นใครบอกเลยว่าจะช่วยเลี้ยงยังไงเล่าแล้วจ๊ะจ๋าก็หัวเราะทั้งนี้เธอเสริมว่าณตอนนี้ความห่วงของพี่จิ๊บมีเยอะเพราะว่า1คืออายุ2เรื่องสถานการณ์ในปัจจุบันทั้งโรคระบาดเอ่ยเศรษฐกิจเอ่ยเรื่องของการจะต้องเลี้ยงดูเด็กให้เติบโตมาในสถานการณ์สังคมปัจจุบันบางทีเขามองว่ามันยากนะที่เราจะดูแลให้ครบทุกมิติเขาคิดเยอะขี้กังวลจ๋าเองก็บอกว่าเรื่องธรรมะมันเอามาใช้ได้เสมอนะเรื่องบุญเรื่องกรรมแต่ละคนคือถ้าลูกเราจะดีเราเป็นคนดีเราก็ถ่ายทอดสิ่งดีๆให้เขาถ้าเขาจะเป็นคนไม่ดีก็ให้เป็นเรื่องของกรรมของเขาจะคิดแบบนี้แต่เขาบอกว่าคงรับไม่ได้ถ้าลูกจะไม่ดีเกเรตรงนี้จ๋าก็เข้าใจเคารพในความคิดของเขาซึ่งเขาก็รู้ว่าจ๋าทำอะไรทำจริงทำสุดถ้ามีลูกก็ต้องทุ่มสุดตัวเขาเองก็ห่วงเราด้วยเราไม่ใช่เด็กๆแล้วทำงานเหนื่อยมาทั้งชีวิตดูแลครอบครัวดูแลยายดูแลน้องเขาอยากให้เรามีความสุขเรียกได้ว่าเธอนั้นคิดเยอะมากๆเลยทีเดียวกับการจะเป็นแม่คนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Voicer News ขอบคุณครับ